เนี่ยครับมารีวิวอย่างเป็นทางการนะเพื่อนนะครับ เมื่อกี้ซื้อน้ำอุดหนุนไปให้เพื่อนนะครับ ผ่านทางไลฟ์สดนะครับ คุ้มขนาดนะครับแก้วละยี่สิบบาทนะครับ เพื่อนขายดีเพื่อนเปิดร้านเมื่อวานนี้เด้อครับ มีคนอยาก เห็นนะครับบอกว่าเป็นยังไงแน่นอนคันยอดคงยอดขายเพื่อนมา
พอได้อยู่ค่ะ
<laughs> มื้อนี้เป็นยังไงนะครับขายลูกค้าหลาย
วันนี้ก็พอได้อยู่ค่ะพอได้อยู่
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
คนมาหลายคักกันบ่ครับมื้อนี้
มื้อนี้คนหลายค่ะ
มามาคนเริ่มมาแต่จักโมงครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์
เริ่มมา ก็น่าจะตั้งแต่เช้า ประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่ก็เริ่มมาแล้วนะคะ
โอ้หกเจ็ดโมงก็มาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนยังมาแบบตกหล่นจากของเมื่อวานที่ยังตามมาหาแกนะคะ
อืม พอเมื่อวานลุงพลบ่อยู่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
นะครับเพิ่นมาบางคนก็ได้มาพักหรือเปล่าครับ
ค่ะบางคนมาพักแบบใกล้ๆเตางอย แล้วก็ขึ้นมาหาเพื่อนอีกนะคะ
อืม
บางคนก็อยากมาถ่ายรูปกับเพื่อนแบบ
ครับ นะครับ อันนี้เป็นแม่ค้านะครับ หมูยอน้องนิวนะครับ <laughs> นะครับนั่นก็มีพวกลูกทรงลูกชิ้นเนาะ
ทำเองนะคะ
นะครับ โอ้ทำเองกับมือเลย
ทำโรงงานเองค่ะทำโรงงานเอง
เป็นโรงงานเองเลยเหรอครับ
ค่ะทำโรงงานเองด้วย
โรงงานผลิตนี่นะครับ
ใช่
ป้า
เป็นโรงงานผลิตเอง
โอ้ขนลุกเลยครับ เพื่อนในเฮ็ดโรงงานลูกชิ้นเองนะครับ พี่น้องเพื่อนก็ยังมาขายอยู่หน้าบ้านลุงพลเนาะเพราะเพื่อนก็ย้านพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีหยัง กินเนาะเกี่ยวกับหลายอย่างนะครับ เพื่อต้อนรับเพื่อบางคนมาก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
นะเพื่อนก็มาไว้ตรงนี้ คือผมแล้วเมื่อกี้มาก็หาแนวกิน
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้มาเสียบ
อืมแทบบ่มีเวลาเลยนะครับ
ค่ะ
เด้อครับนี่ครับ เป็น เป็นร้านค้าเพื่อนนะครับ อัปเดตให้เบิ่งเนาะเพื่อนก็ขายว่าพอได้นะครับ เป็นเจ้าของ ลูกชิ้นเองเนาะผลิตเองนะครับ น้ำกับแก้วละยี่สิบบาทครับ มีหลายอย่างนะครับ ขายดีขายดีครับ อืม
หมูยอขายไงนะ หมูยอมีแผ่นครึ่งโลแผ่นโลค่ะโลละแปดสิบบาทครึ่งโลสี่สิบค่ะ
อืม มีมีขายส่งมั้ครับ หรือขายปลีกอย่างเดียวเพื่อเพื่อเพื่อบางคนแบบอยากสนใจว่าเฮ้ยเอาไปขายไปอะไรได้ไหมอย่างเงี้ยครับลองลองฝากสื่อนิดนึงครับเพื่อเพราะทางนี้คนก็จะดูเยอะอยู่เผื่อเขาอยากติดต่ออยากอะไรพวกนี้ครับเนาะ
ส่งด้วยค่ะ มีมีขายส่งค่ะมีขายส่ง เราเราเราก็จะมีเป็นราคาส่งสำหรับลูกค้าที่รับไปขายก็มีนะคะเหมือนพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในแผงตลาดทั่วไปก็มีเป็นราคาส่งค่ะ
อ่า ครับ อืม ครับ อืม อย่างราคาปลีกอันนี้ถ้าถ้าถุงหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้โลละหกสิบบาทค่ะ
โลละหกสิบ
โลละหกสิบบาท จะมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
อ๋อ มีมี
ค่ะ
มีหมูมีเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะใช่ เป็นเนื้อ
ถุงหนึ่งนี่โลหนึ่งเหรอครับ
โลนึงค่ะโลนึง
อ๋อถุงละโลนะครับหกสิบบาทเนาะ อันนี้อะไรครับหมูยอ
ตัวนี้เป็นหมูยอแผ่นค่ะหมูยอแผ่น
หมูยอแผ่น อันนี้ครึ่งโลป่ะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแผ่นครึ่งโลค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นโลนึง ก็จะมีเป็นสองไซส์ค่ะ
อืม อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับหมูยอ
เองค่ะ
โอ้ทำเองหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นการนึ่งนะครับบ่แม่นย่างเนาะ
นึ่งค่ะนึ่งตัวนี้นึ่งค่ะ
มีมีสูตรเฉพาะเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเหมือนทั่วไป
ใช่ค่ะ
หรือว่าสูตรเราเองเลย
เป็นสูตรเป็นสูตรเราเองค่ะหมูยอจะเป็นสูตรของเราเอง
อ๋อบอกใครไม่ได้เนาะสูตร
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับเพิ่นมีสูตรเฉพาะเลยเด้อครับแซ่บนะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนี่แหละครับมื้อนี้คนหน่อยและยามแลงครับเอาให้พี่น้องเบิ่งอย่างละเอียดนะครับเนาะเดี๋ยวเข้ามานี่ครับมันก็มีน้ำแดงสไปซ์นะครับ อ่าพวกนี้มีมีขายแบบเป็นปั้นกับแบบไปแยกบ่ครับใช้น้ำแข็งบ่ครับอ๋อแล้วแต่
ค่ะปั่นได้ค่ะค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมา
แล้วแต่ลูกค้า แต่ราคามันเหมือนกันไหมครับ
เราถ้าเป็นเย็นเนี่ยเราคิดยี่สิบค่ะแต่ถ้าเป็นปั่นเราจะขอคิดยี่สิบห้า
ยี่สิบ อ๋อเป็นเสียค่า
ค่ะเพิ่มห้าบาทเพิ่มห้าบาท
ปั่นเพิ่มห้าบาทเนาะ นะครับก็จะมีนมเย็นนะครับ แล้วก็น้ำผลไม้ก็มี ครับสตรอเบอรี่บ่ครับอ๋อเป็นเกี่ยวกับน้ำผลไม้นะ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นเป็นน้ำ
อืมอันนี้เป็นลูกชายบ่ครับเนี่ย
ลูกชาย
โอ้เพิ่นมาซอยแม่น่ารักขนาดนะครับ พี่น้องคนนะ
ช่วงวันหยุดเพื่อนมาหาขายของเพื่อน
วันหยุด รับจ็อบพิเศษเนาะ
ค่ะก็อยากมาขายแล้วจะได้ขึ้นไม่ให้เพื่อน
โอ้นะครับ ลูกชายน่ารักนะครับ ชงกาแฟก็มีเบิร์ดนะครับเนาะ น้องนิวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ไม่ครับ
เอาเหรอ
ชื่อแม่ครับ
อ๋อ อ๋อชื่อแม่ เอาล่ะเห็นเขียนว่าหมูยอน้องนิวนึกว่าอ๋อชื่อแม่นะพี่เจ้าของร้านนะนะครับ โอเคนะครับเด้ออย่าลืมมาอุดหนุนเพื่อนนะครับเด้อผู้ใดมานะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเพื่อนนี่แม่ค้าใจดีนะครับ เพื่อนก็สร้างห้องนงห้องน้ำให้นำเนาะมาเข้าเพื่อนว่าหลบฝนหลบแดดมาอยู่นี่ได้เบิดนะครับ ค้าใจดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับผมเนาะนะครับคลิปในการรีวิวนะครับ ร้านค้า นะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับร้านเปิดใหม่นะวันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ